ศาสตราจารย์กิตติคุณ ดอกเตอร์กาญจนานาคสกุล ราชบัณฑิตสำนักศิลปกรรม ประเภทวรรณศิลป์ สาขาวิชาภาษาไทย ผู้เชี่ยวชาญภาษาและวรรณคดีไทย รวมทั้งภาษาและวรรณคดีเขมรมากที่สุดท่านหนึ่งของประเทศ มีผลงานด้านการเขียนเกี่ยวกับภาษาไทย และภาษาเขมรเป็นจำนวนมาก อาจารย์กาญจนานาคสกุล เป็นที่รู้จักกันมากยิ่งขึ้น เมื่อจัดรายการภาษาไทยวันละคำ โดยหยิบยกคำภาษาไทย ที่คนไทยใช้ผิดมาอธิบาย เพื่อให้เกิดความเข้าใจและใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง ประวัติการศึกษา ศาสตราจารย์กิตติคุณ ดอกเตอร์กาญจนานาคสกุล จบการศึกษาในระดับปริญญาตรี และระดับปริญญาโท จากคณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และจบศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต ดุษฎีบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยลอนดอน ประเทศอังกฤษ ประวัติการทำงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ดำรงตำแหน่ง กรรมการอบรมการเขียนบทความทางวิทยาศาสตร์ เพื่อตีพิมพ์ในวารสารวิจัยแห่งชาติ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ สภาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ดำรงตำแหน่งบรรณาธิการ วารสารอักษรศาสตร์ คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ดำรงตำแหน่งรองคณบดีฝ่ายวิจัย คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ดำรงตำแหน่งบรรณาธิการวารสารภาษาและวรรณคดีไทย ศูนย์ภาษาและวรรณคดีไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการเผยแพร่ความรู้ภาษาไทย ทางสื่อมวลชนในคณะกรรมการรณรงค์เพื่อภาษาไทย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยยี่สิบแปด ดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์ ภาควิชาภาษาไทย คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ดำรงตำแหน่งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ จัดพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ กระทรวงวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และการพลังงาน และในปัจจุบันดำรงตำแหน่งราชบัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย ประจำสำนักศิลปกรรมราชบัณฑิตยสถาน เกียรติคุณที่ได้รับ เครื่องราชอิสริยาภรณ์มหาปรมาภรณ์ช้างเผือก เครื่องราชอิสริยาภรณ์มหาวชิระมงกุฎ ได้รับรางวัลพระเกี้ยวทองคำ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้รับรางวัลนิสิตเก่าอักษรศาสตร์ดีเด่น ได้รับรางวัลครูภาษาไทยดีเด่น ได้รับรางวัลศิษย์เก่าสตรีวัดระฆังดีเด่น ได้รับรางวัลสตรีตัวแทนแห่งปี สาขานักวิชาการด้านภาษาไทยดีเด่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้รับรางวัลสตรีตัวอย่างแห่งปี สาขาส่งเสริมการศึกษา และอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ผู้มีผลงานดีเด่นด้านวิชาภาษาไทย และได้รับเชิดชูเกียรติเป็นปูชนียบุคคลด้านภาษาไทย